ใกล้ถึงวันพรุ่งนี้แล้วถ้าเราหลับให้เต็มอิ่มกันเลยไหมเพราะตอนนี้ มันดึกแล้วจ้า
Okay.
นี่ดึกแล้ว ใช่ดึกแล้วถ้างั้นเราไปนอนกันเลยนี่ขึ้นไปชั้นนี้กันเลย นี่มาแล้วโอ้ยบ้านเก่าไม่ได้มานานเลยหลังจากอยู่ห้องนมสด ถึง ไพลินขอนอนตรงนี้นะ ถ้าไพลินก็เริ่มง่วงแล้ว หลับไปเลย ไพลินนอนละ ฟี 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 เอ็กเอ็กเอ็ก อะปิ้งปิ้งตื่นได้แล้วงับปิ้งปิ้งตื่นได้แล้วงับปิ้งปิ้งอุ้ยเสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย ปิ้งปิ้งตื่นได้แล้วงับไฮลี TKG อะไรอ่ะอุ้ย ตกเฉย TKG ฮะใครเรียกนะอุ้ยไพลินเรียกฉันทำไมหรอ ปิ้งปิ้งตื่นได้แล้วงับเนี่ยเสียงอะไรเนี่ยน่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลยอ๋อนี่มันก็แค่นาฬิกาปลุกเองแต่ เวลาใกล้ถึงแล้วนี่ถ้างั้นขอไปรับชุดที่นั่นก่อนนะ โอเคเลยนี่ที่ห้องนมสด
Okay.
โอ้เธอจะไปแล้วนะ นี่ โอเคเดี๋ยวฉันจะไปโรงเรียนแล้วนะไพลินส่วนเธอก็เฝ้าบ้านอยู่ตรงนี้นะ
Okay.
โอเค นี่ใส่เสื้อนี้เลย แล้วก็ใส่เสื้อคลุมซะด้วย อันนี้ก็ตากไว้หน่อยนะ แล้วก็ใส่กระเป๋านักเรียนถ้างั้นฉันไปโรงเรียนก่อนนะจ๊ะส่วนเธอรออยู่ที่บ้านนะ
Okay.
ไม่อยากให้เธอไปเลยอ่ะไพลินจะอยู่กับใครไพลินไม่อยากอยู่ห้องนมสดคนเดียวอ่ะ แล้วก็ไม่มีอาหารให้ไพลินกินด้วย ได้จ้ะเดี๋ยว ตอนนี้ก็มีเวลาอยู่ขอเวลาไปซื้อก่อนนะซื้ออาหารให้เธอ
Okay.
เย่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  นี่เรามาถึงแล้ว ไพลินอย่าทำให้ฉันสายนะเพราะฉันต้องรีบไป
Okay.
นี่ปึ้งมาแล้วนะจ๊ะ นี่ โอเค อุ้ย นี่ ถึง ถึง อุ้ยไฟกระพริบ นี่ไงจ๊ะเธออยากกินแครอทใช่ไหม ใช่ใช่อยากกินแครอทมากเลยก็คืออันนี้แหละ อู้แครอทแสนอร่อย ยำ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 ให้เราไปกันเถอะไพลิน โอเคงับ เอาล่ะไพลิน เดี๋ยวเธออยู่ที่นี่นะ เพราะว่าฉันต้องรีบขึ้นไปแล้ว โอเคเลยงาม เดี๋ยวเธอเฝ้าบ้านนะ ถ้างั้นไปโรงเรียนก่อนนะจ๊ะ
Okay.
ตึงตึงฉันต้องรีบไปนี่นา เพราะเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทัน นี่เข้าไปเลย ออกบ้าน นี่ปึ้งมาแล้ว ถ้างั้นก็ต้องรอรถโรงเรียนนะสิจ๊ะ นี่ถ้างั้นนั่งรอเลย ตึงตึงตึง เอ ทำไมรถยังไม่มาเลยเนอะเดี๋ยวบอกว่าฉันสาย ทำไมมาช้าจังเลย นี่ไงมาแล้วมาแล้ว โอ้โห มีนักเรียนทั้งนั้นเลย ทางก็ขึ้นรถตรงนี้ แล้วก็ปิดประตู กดเข้าไปกันเลย นี่เข้าโรงเรียนแล้วนะ นี่เขาก็จะให้มันนั่งแบบนี้เลย ที่ตอนแรกเขาให้นั่งตรงไหนก็ได้
Okay.
ตอนนี้ก็ได้นั่งตรงนี้แล้วนี่สามารถออกด้านนอกได้ อุ้ยเจ็บจังเลย นี่ โอเค ตอนนี้เราก็ อันนี้จะเป็นผู้คนนั่งที่สำหรับคนพิการนะ
Okay.
งั้นก็หาที่นั่งก่อนดีกว่า นั่งริมหน้าต่างเลย สวัสดีจ้า ในนี้มีอะไรบ้างเนาะ เฮ้ เหรียญ อะไรเนี่ย เหรียญนี่นา ของใครไม่รู้ทั้งนั้นวางไว้นี่ดีกว่า นี่กดสถานีไปโรงเรียนกันเลย อะไรอะนี่ อุ๊ย บางทีก็ได้ตุ๊กตา งั้นเก็บดีกว่า <laughs> อะไรเนี่ย เก็บอีกดีกว่า หา อันเดิมอีกแล้วเหรอ เก็บอีกดีกว่า ปึงได้เหรียญอีกแล้ว ถ้างั้นเราไปโรงเรียนกันเถอะ แต่เอ๊นี่มีกระเป๋าด้วยนี่ ถ้างั้น ทำอะไรเล่นๆดีกว่า ฮิ นี่เอากันนานมานี่ เครื่องบินไปดีกว่า เฮ้ นี่ ปิ้ว ถ้างั้นเราเข้าโรงเรียนไปกันดีกว่านี่
Okay.
ปึ๋งมาแล้ว ฮึบ โอเค เย้มาแล้วมาถึงโรงเรียนแล้ว โอ้มาถึงโรงเรียนแล้วนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย รถโรงเรียนไปได้เลย โอเค รถโรงเรียนก็มาส่งถึงนี่ละ ถ้างั้นเราไปกันดีกว่า ข้ามทางม้าลาย นี่เดินไปกันเลย วิวฮึ นี่เก็บไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า ถ้างั้นเราใส่ไว้ตรงนี้ดีกว่านี่ ไว้ตรงนี้แหละ ปึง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 เข้าโรงเรียนกันเลย อยากรู้จังเลยว่าวิชาแรกจะเป็นวิชาอะไร ถ้างั้นเพื่อนๆเจอกันเลิกเรียนนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
Okay.
แล้วก็เจอกัน EP หน้านะคะ ตอนนี้ TKG หนู TKG ก็ขออนุญาตเข้าโรงเรียนไปเรียนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Okay.
บ๊ายบายจ้า